สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง สุปกิน Channel อีกครั้งหนึงครับเดี๋ยววันนี้มาพูดถึงเรื่องของ รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับของทีมชาติไทยนะครับที่จะแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 นะครับในสัปดาห์ที่3นะครับที่จะไปแข่งขันกันที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียนะครับที่จะแข่งขันในเริ่มวันที่ 29 นะครับในสัปดาห์ที่3พบกับเกาหลีใต้เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อกันเลยนะครับก็ถือว่า จัดเต็มนะครับเต็มทีมเลยครับก็ถือว่าเป็น ชุดที่น่าจะดีที่สุดของวอลเลย์บอลไทยแล้วนะครับ รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึก VNL สัปดาห์ 3 ตำแหน่งเซตเตอร์ครับมี 2 คนด้วยกันครับคนแรกนะครับพรพันธ์เกิดปาดครับคนที่ 2 ครับศิริมามนกิจ ตำแหน่งบีหลังครับมี 2 คนเช่นกันครับธนชาสุขสดแล้วก็พิมพิชยากกลำครับ ต่อไปนะครับตำแหน่งหัวเสาครับมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันครับคนแรกอัชราพรคงยศครับคนที่ 2 ครับสุทัศตาเชื้อวุลิมครับคนที่ 3 ครับชัชชุอรโมกศรีคนที่ 4 ครับศักดิ์ศิวพรจันทวิสูตรตำแหน่งบอลเร็วครับมีทิชากรบุญเลิศจรัสพรบรรดาศักดิ์หัตถยาบำรุงสุขแล้วก็แก้วกัลยากมลธราครับ ตำแหน่งลิเบโร่นะครับมีปีนแป้นน้อยแล้วก็สุภตาไพโรจน์เป็นตำแหน่งลิเบโร่นะครับ ก็สำหรับเกมในสัปดาห์ที่3เราก็จะแข่งขันกับเกมแรกครับเกาหลีใต้นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับทางช่อง GMM กดหมายเลข 25 นะครับกดหมายเลข 25 นะครับกดหมายเลข 25 นะครับ การแข่งขันแรกก็จะเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับว่า ไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมได้หรือเปล่าก็ สำหรับเกมแรกเนี่ยถ้าชนะได้ก็ถือว่า ดีเลยนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทยแล้วก็ไปลุ้นเกมอื่นก็ถึงว่าเจอหนักครับเจอโดมินิกันเจออิตาลีแล้วก็เจอบราซิลนะครับ สำหรับนี้ก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับถ้าพลาดไปไหนก็ต้องขออภัยด้วย ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องตัวไปก่อนสวัสดีครับ